สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย นักพัฒน์อบต.มีผู้คอมเมนต์มาบอกว่าอยากรู้เรื่องภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ก็คือการนำภาษีบำรุงท้องที่ และภาษีโรงเรือนเข้าด้วยกัน รวมกันนะครับ เป็นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ผมจะอธิบายสั้นๆ ให้เข้าใจง่ายๆ ต้องขอเท้าความกลับไปที่ภาษีบำรุงท้องที่และภาษีโรงเรือนนิดนึง เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูว่าใครมันจะได้ประโยชน์นะครับ ภาษีบำรุงท้องที่นะครับ นายก ผมยกตัวอย่างเลยนะครับ นายกมีที่ดิน 15 ไร่ เสียภาษีบำรุงท้องที่อัตราไร่ละ 5 บาท แต่นายกได้รับการลดหย่อน 5 ไร่ เพราะนายกได้ทำการประกอบอาชีพ นายกจึงเสียภาษี 10 ไร่ ไร่ละ 5 บาท ก็เป็นเงิน 50 บาทนะครับ และนายกยังมีบ้านสองหลัง บ้านหลังที่ 1 นายกอยู่เอง หลังที่ 2 นายกเปิดให้เช่านะครับ การนี้ก็คือจะเข้ากฎหมายภาษีโรงเรือน นายกเปิดให้เช่าเดือนละ 3,000 นะครับ เดือนละ 3,000 ภาษีโรงเรือนจะเสีย 1.5 เท่าของค่ารายเดือนนะครับ นายกจะต้องเสียภาษีโรงเรือนอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับ 4,500 บาท บวกภาษีบำรุงท้องที่อีก 50 บาท นายกจะต้องเสียภาษีทั้งหมด 4,550 บาทนะครับ พอมาเป็นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ นายกจะเสียเท่าไหร่นะ เรามาดูกันนะครับ ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง โอ้โห อธิบายไม่ได้